วัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กนะคะ ที่ช่องเดิมเลยค่ะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะ อยู่กันที่เดิมนะคะ บรรยากาศเดิมๆนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับโปรโมชั่นร้อนแรงในเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นซื้อรถปลดหนี้นะคะ ซื้อรถปลดหนี้คืออะไรนะคะ ลูกค้าจัดยอดเกินเกินล้นๆเอาไว้โปะบัตรปิดบัตรเครดิตนะคะ ที่มียอดชำระอยู่ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าตัวบัตรเครดิตบอกเลยว่าดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะสูงนะคะร้อยละยี่สิบต่อปีขึ้นไปเลยนะคะแต่สำหรับดอกเบี้ยลดนะคะ ดอกเบี้ยลดเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อกลับมาหาเบอร์หนูเล็กที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถกันก็ได้สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับ
ตัวรถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวนะ ให้ลูกค้าหรือคุณผู้ชมทุกท่านเลยที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ รับชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะ Honda Jazz นะ Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้จด สิบสี่ ราคาตั้งขายนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ คันนี้จัดยอดได้เต็มๆล้นๆ เช่นเดียวกันขอลูกค้าเครดิตดีหรือมีเครดิตสักนิดหนึ่งนะคะ หรือสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีประวัติแบ็คลิสต์ล่าช้าถามว่าออกรถได้ไหมออกได้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะ เบื้องต้นนะคะ มาตรงที่กระจังด้านหน้านะคะ เมื่อสักครู่หนูเล็กแจ้งราคาหรือยังจำไม่ได้ แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ราคา สามสามเก้า นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าเท่านั้นค่ะ ลูกค้าค่ะ เจ็ดสิบสอง งวด หกพัน กว่าเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะ กระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าค่ะ ดวงไฟได้เป็นดวงไฟแบบ multi-reflector ไปนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยมีการตกแต่งด้วยสีดำนะคะ ตรงนี้นะ สีดำตัดสลับตกแต่งกับสีขาวออกมาได้ดูสวยน่าใช้มากๆนะคะ นี่เลขทะเบียนคันนี้ สามกไก่ชกเจเจ็ดศูนย์สามสอง แจ้งก่อนบอกก่อนนะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านนะ เป็นรถบ้านที่ลูกค้านำมา turn นะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นลูกค้าจบสดไปเลยราคานี้นะคะ ไม่บวกแวตเพิ่มแล้วนะคะ มาต่อกันเลยในส่วนของตัวล้อนะคะ เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะคะน็อตสี่รูร้อยนั่นเองนะคะ เปลี่ยนแม็กมาให้สำหรับรหัสยางนะคะ เป็นรหัส หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า นะคะ คันนี้สัปดาห์ยางของเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ หาสัปดาห์ยางไม่เจออีกแล้วนะคะท่าน สัปดาห์ยางเดี๋ยวเว้นไปก่อนนะ แต่ที่ดูๆก็คือดอกยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ยังใช้งานได้อยู่ไม่ขี้เหร่นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คนะคะ หรือว่าจะเป็นโครงสร้างรถต่างๆนี่ก็คือมาสภาพแบบนี้เลยนะ สภาพเดิมๆแบบนี้รถคันนี้มาสวยอยู่แล้วนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยเนื่องจากเป็นอีโก้คาร์นะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงข้างแก้มแบบนี้ กระจกมองข้างเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคันนี้ สำหรับมือจับก็เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเหมือนกันนะคะ ตัวกระจกนี้เป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ล้อเนี่ย ล้อแม็กเหมือนกันไปทั้งสี่สี่เส้นเลยสี่ล้อเลยนะคะ มาถึงส่วนรายละเอียดนะคะ ด้านฝากระโปรงท้ายกันบ้าง ฝากระโปรงท้ายนะคะ ตัวคิ้วฝากระโปรงเป็นสีดำนะสีดำเงานะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยสี่จุดนะคะ เซ็นเซอร์มาเลยแน่นๆสี่จุด ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ด้านล่างมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะ ไฟเบรกทับทิมมีให้เรียบร้อยนะคะ ตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ยางที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ แล้วก็อ่านี่นี่นี่คันนี้เขามี กล้องด้วยนะ ใช่กล้องปะเนี่ย กล้องถอยอ่ะเขามีกล้องถอยติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วย มีกล้องด้วยนะ เนี่ยด้านบนเป็นเสาเสาวิทยุนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดูภายในกัน ภายในนะคะ ภายในคันนี้คุมโทนดำกันไปเลยนะคะ ภายนอกสีขาวภายในสีดำแผงประตูเป็นสีดำนะคะ ลักษณะแผงประตูเนี่ยมีการตกแต่งผ้าตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ด้านขวามือแบบนี้มือเปิดนะคะ เป็นสีเทา รายละเอียดพวก หัวน็อตต่างๆนะคะ โครงสร้างต่างๆนะก็เดิมๆ ถึงแม้จะเป็นรถบ้านก็จริงนะคะ ก่อนที่เราจะรับซื้อเข้ามาเนี่ย เรามีทีมช่างนะคะ ทีมช่างคุณภาพมากๆ ตรวจสอบตัวรถนะคะ ถึงโครงสร้างนะ ถึงรายละเอียดตัวรถเลยว่ารถคันนี้เคยชนหนักมาหรือเปล่า พลิกคว่ำเตรียมการน้ำท่วม ตัดแต่งตัวเครื่องกับสีหรือไม่บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะถ้าเจอเราไม่รับซื้อเลยนะคะ ทีมช่างเรามีคุณภาพตรวจสอบได้แน่นอนนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระดูกงู โอ้ยแกะไม่ออก อยากแกะให้ลูกค้าดู เอ้ยดึงไม่ออกอ่ะแน่นไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ถัดมาเลยค่ะ เป็นในส่วนของตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตรงขอบสีดำตรงกลางเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ มีหุ้ม หนังแบบนี้มาให้ด้วยจากเจ้าของเดิมนะคะ คอนโซลด้านบนเป็นสีดำนะคะ นี่เห็นไหมเจ้าของเดิมเขาติดกล้องมาให้ด้วยนะคะ ของแถมที่ได้ไปของคันนี้หนึ่งได้ล้อแม็กสองติดกล้องให้เรียบร้อยนะคะ โอ้โห สวยงามนะ วิทยุนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่โหมดวิทยุเขาเป็นอย่างนี้เล่นได้ อ่า เอ็ม พี สาม นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ เล่นได้ แล้วก็ตัวแอร์เขานะคะ เป็นแอร์แบบ manual ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกันนะคะ เขามีช่องสำหรับปลั๊กไฟนะสายชาร์จนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี มีให้นะคะ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูในส่วนของแถวนั่ง เบาะนั่งแถวที่สอง ก็ตามที่ลูกค้าเห็นเลยสภาพนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะลักษณะตัวเบาะก็เนื่องจากเป็นเบาะผ้า ลูกค้าอาจจะเห็นมีคราบมีฝุ่นอะไรสักนิดนึง แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีทีมช่างทำความสะอาดให้สปารถให้อีกครั้งก่อนที่จะมีการปล่อยรถให้ลูกค้าไปนะคะ นี่ในส่วนของตัวหลังคานะ headroom นี่คือสูงสูงเลยนะ legroom ก็ยืดขาได้ยาวๆแบบนี้แล้วเขามีช่องนี่เสียบแก้วน้ำให้ เก็บอุปกรณ์อุปกรณ์ให้ด้วยนะคะ สวยนะรถคันนี้รถบ้านแท้ด้วยนะคะ ลูกค้าใครที่กำลังแบบชอบมองหารถบ้านอยู่ นี่มีเข้ามาแล้วห้ามพลาดเลย ห้ามช้าด้วยมีเข้ามาคันเดียวเลยนะรถบ้าน ซื้อสดไม่มีแวตนะนี่เบาะเขาก็ปรับพับแบบนี้ได้เลยเป็นแนวระนาบแบบนี้เลยนะ แสงมันย้อนสักนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูฝากระโปรงท้ายกันก่อน มันจ้าเนาะมันจ้าไหมคะ อ่า นี่ฝากระโปรงท้ายเปิดมานะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าเป็นแฮชแบ็กเบาะเนี่ยสามารถปรับพับไปได้เป็นแนวระนาบแบบนี้เลยนะ พับไปเลยร้อยเลย นี่ กลายเป็นรถอเนกประสงค์ขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ ลูกค้า เก็บของเก็บสัมภาระได้จุกๆแน่นๆ หรือสายพ่อค้าแม่ค้านะคะ เอารถคันนี้ไปทำมาหากินได้นะ เก็บของได้เยอะเลยนะ ไปขายของตามตลาดนงตลาดนัดหรือว่าไปปิกนิกไปกับแฟนสองคนนะคะ เนี่ยลูกค้าช่วงนี้เขานิยมไปตั้งแคมป์กันนะ ลูกค้าก็เนี่ยสามารถวางของได้นะคะ เปิดฝากระโปรงท้ายนั่งชิลทานเบียร์กันสบายๆเลยนะ สายชิลนะคะ สายแคมปิ้งชอบมากๆสำหรับตัวรถแฮชแบ็กนะคะ ต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หัวน็อตต่างๆ ก็รายละเอียดหัวน็อตเดิมๆอย่างนี้นะ นี่ อาจจะมีคราบมีสนิมเล็กน้อยนะคะ ตามปีใช้งานเนาะคันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะ ปี สองพันสิบสาม ก็จริงแต่ว่าลักษณะตัวรถเนี่ยยังใหม่นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ เจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะรักรถนะคะ แล้วก็ถนอมรถใช้งานรถแบบไม่ได้ไม่ได้ช้ำนะคะ รถไม่ได้ช้ำอะไรมากมาย เดี๋ยวเราดูฝากระโปรงหน้าดูเครื่องในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะคะ ขนาดความจุ หนึ่งพันห้าร้อย ลิตร เป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะคะ สี่สูบเรียงแถวแบบนี้นะ ลักษณะตัวเครื่องนะคะ อย่างนี้เลย เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่ตัดต่อตัวเครื่องแน่นอนนะคะ แล้วก็ลักษณะตัวเครื่องเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยรั่วเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดนะคะนี่ ส่องให้ลูกค้าเห็นกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะ หรือลูกค้าดูนะคะ ผ่านกล้องไม่จุใจนะคะ ลูกค้าติดต่อหาหนูเล็กเลยค่ะ ฮัลโหลหนูเล็ก เปิดถึงกี่โมง หรือว่าพี่เลิกงานเวลานี้พี่จะนัดวันเวลาเข้ามาดูตอนนี้ได้ไหม เข้ามาดูประมาณสองทุ่มได้ไหมบอกเลยได้นะ ขอให้ลูกค้าโทรมานัดวันเวลากันนะ ดึกแค่ไหนก็รอนะ ดึกแค่ไหนก็รอ เข้าใจว่าลูกค้าบางท่านนะ กว่าจะเลิกงานกว่าจะเดินทางมานะ แล้วยิ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยรถค่อนข้างที่จะติด บอกเลยอย่าเกรงใจโทรมาเลยนะคะ อยู่รอแน่นอนนะคะ อยู่รอแน่นอน นี่ อ่า ลักษณะฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ ตัวสติกเกอร์มอกงมกเนี่ยอยู่ครบชัดเจนเลยนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ใช้งานได้ยาวเลย น็อตนี่ไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ ไม่มีรอยไขนะ ลักษณะคานหน้านะคะ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหน้ามาอย่างแน่นอนนะคะ การันตีในส่วนของตัวโครงสร้างในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะ คันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ราคาตั้งขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษได้เช่นกัน รถปี สองพันสิบสาม ก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหาหนูเล็กเลยค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เปิดแอดไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นัดวันเวลามาดูกันได้เลยนะ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์จัดได้ทุกกลุ่มอาชีพ ขอให้อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนพอนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กในทุกๆคลิปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ